คลิปนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปลองกินอาหารง่ายๆ อย่างข้าวต้ม แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติและก็หน้าตาของมันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากที่ไทยบ้านเราเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีวัตถุดิบอะไรกันบ้างในข้าวต้มชามนี้เนี่ย และยังไม่พอแค่นี้นะ ผมยังจะไปกินอาหารที่มันมีหน้าตาเหมือนกับลูกชิ้นโบราณบ้านเราอีกด้วย แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ลูกชิ้นโบราณแน่นอน มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ดีจ้าตัวเอง วันนี้ก็เป็นคลิปตั้งแต่ที่ผมอยู่กับเขานะ เราถ่ายแบบเช้าสุดๆไปเลย เราจะไปกินข้าวต้ม เรามาดูกันว่าข้าวต้มคนอินโดกับที่ไทยเนี่ยมันต่างกันยังไง ไป Bro, so this is for what?
What?
This one for what?
COVID-19.
มันก็เป็นการทิ้งร่องรอยของช่วงโควิดที่มันระบาดนะว่าเฮ้ยประเทศของเขามันก็มีการจัดการรับมือที่ดีเหมือนกันนะ
อันนี้คือชื่อร้านนะครับ Bubur Ayam Jakarta. Bro, order me the special one.
Yep.
Is this for us?
Yep, it's for us. Di
Ini apa? Kuah, soup, soup.
Sup, sup.
Soup. Oh, nice. เขาก็ใส่ kerupuk. โอ้ ว้าว ดูแบบเขายำคือเละตกหมดเลย เขาใส่ถั่วด้วย ดูเขาใช้มือจับอย่างนี้นะ โอ้โห
Toppingnya ini. You like look?
โคตรเก๋า มีไก่ด้วย
Ayam.
อายำ
Ini.
โอ้เขาเพิ่งกด subscribe ตะกี้
Sawadee krap. Sawadee krap. Sebelah mana sini? Ya. Ya gini, enggak apa.
Where is my drink?
What do you want?
Something like this too, but non-sweet. No sugar at all. Tell him like I already sweet.
Yep. Pun manis soalnya.
Saya dah manis. This is the menu. They're from Jakarta.
No, I mean the bubur style is Jakarta.
Oh, from Jakarta. But from here, Semarang. Is this one portion? อันนี้ก็เป็นไข่ไก่ซาเต้ก็มีเมนูอื่นเต็มไปหมดเลย But then we can order satay or chicken's egg. Oh, terima kasih. Oh, ขอให้ At what?
Soup.
The soup? Okay, take. I want to, please. Oh, it's free like this?
This
Really? So we mix everything like this, right?
Yeah.
อะไรที่แบบคนอินโดเขากินกันเขามายัดในนี้หมดเลย ข้าวเกรียบถั่วอะไรใส่ในข้าวต้มหมด คือแบบหน้าตาคือแบบโอ้โห อย่างเละ อร่อยมากเลยนะเนี่ย จะบอกให้ มันดูหน้าตาเละ แต่ว่าเวลากินแล้วคือแบบ อร่อยเลยล่ะ เอาง่ายๆของเราเนี่ยข้าวต้มกับโจ๊กก็ที่ผมเข้าใจนะข้าวต้มเนี่ยมันจะเป็นแบบเม็ดๆหน่อยตัวข้าวใช่ไหม แต่ถ้าโจ๊กมันจะเละแต่อันนี้เละยิ่งกว่าโจ๊กอีก โคตรเละเลยความรู้สึกปากอ่ะมันกับไม่เห็นเม็ดข้าวเลยมันเละๆแบบจริงๆอ่ะแล้วเวลาเขาใส่ถั่วด้วยใส่ไก่ที่เขาทอดแล้ว ทำปล่อยเป็นชิ้นๆด้วยเนี่ยผมอยากรู้ว่านี่คืออะไรนะ อันนี้คือซีอิ๊วดำแล้วก็อันนี้ เขาบอกว่าเป็นซุป คือซุปไก่ซุปคั่วซุปไก่โครงไก่ซี่โครงไก่ที่เขาต้มครับ ที่เขามีเพิ่มนะครับก็คือมีพริกไทยด้วยเป็นเรื่องปกตินะข้าวต้มเขาจะมีพริกไทยอันนี้บ้านเราก็มีพริกไทยเขาใส่ซุปด้วยคือเพื่อที่จะใส่ในข้าวต้มที่บางคนอยากจะกินแบบให้มันมีน้ำเละๆหน่อยถูกไหม คือสิ่งที่เขามีอะครับน่าจะเป็นตับแล้วก็อันนี้คือหนังเราจะลองให้หมดถึงแม้ว่าปกติแล้วผมไม่กิน ผมรู้สึกครับไอ้สามไม้ตะเกียเครื่องเทศของเขาอะครับเหมือนกันหมดเลย มันให้อารมณ์พะโล้ คนไทยกินได้อร่อย ผมจะลองตักไข่ดูนะหน้าตาสีคล้ายๆไข่พะโล้แต่จะดูว่าเป็นยังไง สีได้หน้าตาเหมือนไข่พะโล้ รสชาติไม่เหมือนความหวานน้อยมากๆให้อารมณ์เหมือนไข่ต้มปกตินะครับแต่มีให้อารมณ์เหมือนโอเค ไข่ต้ม น้ำซีอิ๊วดำไหมวะ เออซีอิ๊วขาวเขาเรียกซีอิ๊วขาว ผมชอบมากเลยชาที่ไม่ใส่น้ำตาล เขากำลังคิดเงิน How much for all?
60.
60,000 สภาพบ้านเมืองของเขานะครับสมารัง เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินตลอดกับมีทุกคลิป จริงๆอะครับคือเราอะจอดที่สาธารณะแต่ว่ามันกับเขาค่าที่เขาเฝ้าให้ อะไรประมาณนี้ Terima kasih มาค่ะ เจอ ชอบนะที่ล้างมือของเขาตั้งหน้าร้านอย่างนี้เลย สภาพบ้านเมืองไม่ได้ต่างอะไรจากไทยมาก เนี่ยร้านที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
Elementary school.
This elementary school
Elementary. Yeah. So they're selling the thing.
โรงเรียน เด็ก Oh, for the kids. What is that? No, I want this.
Rolled egg.
I want this.
You want this one?
Yeah.
Gulung.
Bakso telur gulung.
Yeah.
Biar panas.
Ya panas.
Ya.
Nanti panas.
Ya. <laughs>
เขาเอาถาดพลาสติกวางนะ ก็ความร้อนแน่นอนมันก็ต้องละลายอยู่แล้ว Apa ni?
Our local team.
Punya anak, punya anak.
Punya anak, baju anak.
Ya, <laughs> ya.
What is this?
PSIS, Persatuan Sepak Bola Indonesia Semarang.
Patani FC is the best.
Petani FC ya, Petani FC.
Better bro, Patani FC better. Let's play. Mine.
Dulu.
I'm gonna pay for the kids.
Really?
Yeah. Oh. เขาก็เอาลูกชิ้นที่เขาทอดเสร็จแล้ว
Ini,
แล้วก็ มาโอเค
ya ini langsung gulung gini.
โอ้
Iya.
Itu telur.
Iya, telur. Telur. Nah, ini
Telur apa?
telur ayam.
Bukan telur orang.
Telurmu.
<laughs> Telur lembu.
Telurmu.
Ini dah sini. Nah.
Oh, roll macam ni.
Iya. Nah, gini. Ya.
Oh.
Sip. Nah, ini.
Oh.
Lagi, lagi, lagi.
อันนี้คือไข่อย่างเดียว โอ้โอเค
Nah, ya.
โอเค
Ini.
ก็เอาไม้
Ini.
โอ้ nice technique
Ya.
best
Ini. Nah, ini ya. Telur gulung.
Telur
Telur gulung.
ว้าวจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกถาด แต่มันก็ละลาย
Telur gulung bisa dikasih sendiri.
Ya, saus Pak. Kau Pak? Apa? Sithik.
Ini.
เขาบี้บี้ก่อนให้เนื้อมันเข้ากัน โอเค เนื้อโอเค ให้อารมณ์เหมือนลูกชิ้น แล้วก็มีไข่แบบนุ่มมากเลยไข่ที่เขาคนเนี่ยนะ แล้วซอสของเขาเป็นซอสเผ็ดแต่เผ็ดไม่มากสำหรับเด็กและมีความเปรี้ยวอยู่ ปันนะ ถ้าแม่ผมรู้ว่าผมกินของที่มันร้อนๆแล้วแบบโดนพลาสติกละลายอย่างนี้เนี่ยนะผมหมายถึงถาดเนี่ยผมโดนแม่ผมฆ่าตายแน่เอาตรงผมชอบร้านของเขามาก Telur เนี่ยภาษาอินโดแปลว่าไข่นะครับ gulung แปลว่าม้วนก็คือไข่ม้วนโอเคครับสรุปแล้วเรากำลังจะเลี้ยงเด็กนะแล้วก็เขานับอะไรเรียบร้อยแล้วรวมกับไอ้ที่เรากินก็ตกที่ประมาณ100ก็ผมจะกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานต่อโอเค bro so pay money
Yep.
I tell the kid that they're gonna get for free เขากำลังไปบอกคุณครูให้นะครับ เย้ Assalamualaikum, apa kabar?
Salam, ya.
Baik. Thailand. You. Jokru. Okay. Yeah. Let's go. You pay money. You pay money. We not okay. You gonna leave now?
Yep.
Okay. Abang boleh buat lagu Semarang team football?
Lagu apa? Saya
Football, football.
Tidak apa.
Tak apa. <laughs> ไม่ได้ท่อง
YouTube-nya apa namanya YouTube-nya?
Yes, I go.
Yes, I go.
Ya. Saya mau orang Thailand travel di Semarang.
Oh, Thailand.
Ya. Terima kasih. Ya, bye bye. Ya, ya, sama. Ya. Let's go. Let's go, man. Ah, คลิปนี้เป็นหนึ่งคลิป this is one of the most happiest video because it's good to. Wow, bro, she's cute, bro. No, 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 let's go. No, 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 no. Bro, she's cute, bro. Ah, she smile us.
และแล้วเราก็มาถึงคลิปสุดท้ายของทริปอินโดสักที ใครที่เป็นสายที่ชอบกินดึกๆเนี่ยนะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย พอดีผมเนี่ยจะพาไปร้านที่เปิดช่วงเที่ยงคืนเท่านั้นนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนสมารังอินโดนีเซียเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง และเขากินอะไรเวลาเที่ยงคืนอย่างนี้อะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า
โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ การกินข้าวต้มวันนี้เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ผมมากแบบที่ผมบอก เพราะว่าผมไม่เคยกินข้าวต้มอย่างนี้เลย มันค่อนข้างแตกต่างจากไทยนะ ความอร่อยอร่อยคนละแบบ ผมไม่สามารถบอกได้อันเนี้ยอร่อยกว่า ถ้าอยู่ที่ไทยข้าวต้มของผมก็คือโอเค แบบที่เราเคยกินกัน แต่นี่มันเป็นแบบข้าวต้มคนละโลกกันเลย โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บาย